สวัสดีค่ะ ฐานิตย์แม่บ้านพอเพียงนะคะ คลิปนี้เรามาดูเห็ดนางฟ้าที่ปลูกไว้นะคะ เราปลูกกินเองนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะปลูกง่ายๆบอกก่อนนะคะ ว่าปลูกในลังโฟมง่ายๆ แล้วก็เป็นลังโฟมเก่า วัสดุเหลือใช้ที่ใช้มานานมากแล้ว มันก็จะเก่าสักนิดนึงไม่ดราม่ากันนะคะ นี่ปลูกแบบง่ายๆเลย หลายคนถามมาว่าปลูกยังไงนะคะ ช่วยสาธิตให้ดูหน่อย ก็เลยวันนี้จะนำมาให้ดูนะคะ วิธีใช้ลังโฟมใช้ยังไง นี่มาดูกัน ก็เลือกวัสดุลังโฟมนะคะ เป็นลังโฟมที่ที่ที่เหลือใช้นะคะ ที่เก่าแล้วเนาะ หรือว่าเราจะไปซื้อใหม่มาก็ได้ ก็ลูกหนึ่งก็ตกประมาณที่หนึ่งร้อยร้อยกว่าบาท แต่แต่เราใช้ได้นานนะคะ อันนี้ใช้มาหลายรุ่นแล้วก็หลายปีแล้วนะคะ ก็เลยเก่ามาก เก่าชนิดที่แบบคือเป็นตะไคร่น้ำเลยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้สกปรกอะไรนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเห็ดที่เรานำไปใช้เดี๋ยวเราก็นำไปล้าง ปลอดสาร วิธีวิธีใช้ลังโฟมก็คือได้ลังโฟมมาลักษณะนี้แล้วนะคะ กล่องเนี้ยกล่องลังโฟมตัวเนี้ยบรรจุบรรจุเห็ดได้ยี่สิบก้อนพอดีเลยนะคะ ที่เราตั้งใจปลูก แล้วก็เพื่อนๆนำมาเจาะ ใช้มีดปาดนะคะ ปาดตรงเนี้ย พยายามปาดให้ไปที่ท้ายๆที่ก้นลังโฟมนิดนึงนะคะ เขาจะได้แข็งแรงนะ ตรงนี้เขาจะได้มีพื้นที่เพื่อที่จะเหลือไว้ให้ให้เนี่ยพยุงตัวตัวลังอะค่ะ จากนั้นเราก็ปาดเลยประมาณ สองถึงสาม นิ้วนะคะ หรือจะเล็กกว่านั้นก็ได้นะ แล้วก็ทำไมเราต้องปาดปาดก้นลังโฟม เพราะว่าตรงเนี้ยมุมตรงเนี้ยเราจะไว้รดน้ำนะคะ เวลาที่เรารดน้ำน้ำก็จะไหลลงไปด้านล่าง ไหลลงไปด้านล่างแบบนี้ให้โดนเห็ดก้อนอื่นด้วยนะคะ เห็ดเขาต้องการความชื้นนะคะ เราก็จะรดเช้ากลางวันเย็นก็ได้ถ้ามีเวลานะคะ หรือว่าถ้ามีเวลาก็รดเช้าเย็นหรือว่าจะช่วงเช้าครั้งเดียวก็ได้ค่ะ ถ้าเห็ดแห้งก้อนเห็ดแห้งเขาจะไม่งอกนะ อันนี้เห็ดเราซื้อมาก้อนละไม่กี่บาทเองนะคะ ยี่สิบก้อน แล้วก็ใช้วัสดุลังโฟมเก่าๆ อากาศแบบนี้เห็ดงอกดีนะคะ ยี่สิบก้อนนี่ถ้าเป็นครอบครัวเล็กๆกินไม่ทันแน่นอนค่ะ นี่ถ้าเห็ดคุณภาพดีก็จะออกมาแบบนี้เลย เป็นชั้นเลยนะคะ เนี่ย ช่วงนี้เราไปซื้อผักกินก็แพงๆเนาะ ไม่ว่าอะไรทุกอย่างก็แพงหมดเลย เพราะฉะนั้นเราอะไรที่เราทำกินเองได้เราก็ทำเนาะ ง่ายๆ นี่ไม่เหนือบากกว่าแรงนะคะ เป็นการปลูกเห็ดแบบง่ายๆเลย พอได้เชื้อเห็ดมาแล้วถ้าเดินเต็มแล้วนะคะ เราเปิดปากถุงแล้วเราจับนอนแบบนี้เลย จับนอนเรียงกันนะคะ เวลารดน้ำน้ำจะไหลลงมาเองรักษาความชื้น แล้วก็เราปิดยังไงเราต้องปิดนะคะ เผื่อเรามีสัตว์เลี้ยงเป็นพวกพวกแมวพวกหมาอะไรเงี้ยเขามาฉี่ใส่นะคะ ปิดเลย ถ้าใครไม่ใช้เป็นตาข่ายนะคะ ก็ก็ใช้เป็นถุงถุงปุ๋ยก็ได้ ผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็นำมาปิดลักษณะนี้เลย ถ้าเห็ดยังไม่งอกเราก็ไม่ต้องไปเปิด เราก็รดน้ำด้านบนตรงนี้อย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าเห็ดงอกเราจะจะเก็บเห็ดมากินเราก็เปิดออกแบบนี้ ง่ายๆเลย พอเก็บเสร็จเราก็ปิดไว้เหมือนเดิม ปิดไว้เหมือนเดิมแบบนี้นะคะ เราก็หาอะไรมาทับสักนิดนึง เป็นการปลูกเห็ดที่ง่ายที่สุดในโลกเลย เห็นไหมคะ มันอาจจะมีแมงหวี่สักหน่อยนะ เพราะว่าเราไม่มียาฆ่าแมลง เราไม่ได้ฉีดยาเลย สุดท้ายเวลาที่เรานำไปกินเราก็ต้องไปล้างอยู่ดีนะคะ ไม่ต้องซีเรียสอะไรกับเรื่อง เรื่องเห็ดลังโฟมเก่าๆของฐานิตนะคะ <laughs> นี่ง่ายมาก เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ฐานิตแม่บ้านพอเพียงด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ